ดิฟตัวแปร u คืออะไรครับพี่โอเคครับถ้าลำดับความคิดของน้องเป็นบุคคลที่มีความคิดผ่านลำควยไม่ใช่ลำสมองคำถามนี้มักจะเกิดขึ้นและหลักการคิดดิฟตัวแปร u เนี่ยเอาแบบควายๆเลยคือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าเอาแบบพื้นฐานที่สุดเลยนะมึงกำลังดิฟใส่วงเล็บที่แม่งมีเลขยกกำลังครับไอสัตว์หลักควายก็คือมึงเห็นเลขยกกำลังเป็นเลขอะไร ลูดหน้าเลขยกกำลังหวดลงมาข้างหน้าวงเล็บนี้แบบควายๆเลยน้องก็คือกูเขียนสี่ขึ้นมาและสิ่งที่มึงต้องทำต่อคือลอกข้างในวงเล็บทุกอย่างให้แม่งเหมือนเดิม หลังจากนั้นเลขยกกำลังเมื่อกระเด้ามาด้านหน้ามันจะกระเด้าใส่ตัวเองทีหนึ่งกระเด้าใส่ตัวเองทีหนึ่งก็คือลบออกหนึ่งเหลือกำลังสาม หลังจากนั้นต่อไปเลยก็คือมันจะเป็นการเอาข้างในเนี่ยออกมาทำการดิฟอีกรอบหนึ่งซึ่งผลลัพธ์การดิฟที่ได้เนี่ยแม่งก็จะคูณข้างๆซึ่งคอนเซปต์การทำนี้เราเรียกแบบควายๆว่าคือดิฟคูณถ้าเราแบบมองแบบที่ yes เลยนะครับน้อง x กำลังสองตามสูตรการดิฟ x ตัวแปรยกกำลังไอ้เหี้ยแม่ง สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ตามสูตรการดิฟตัวแปร x มีเลขยกกำลังดิฟ สาม เอ็กซ์ แม่งก็จะได้สามซึ่งแต่เดิมมันบวกกันก็ขี้ yes บวกกันแต่ทีนี้มันเป็นพหุนามไซส์ใหญ่เบิ้มแบบนี้มึงก็ใส่วงเล็บให้มันด้วยว่าทั้งหมดนี้ถูกคูณอยู่กับด้านหน้าและนี่คือหลักการทำดิฟตัวแปร u แบบไม่ขี้ yes ครับ